เพิ่มเติมครับวันนี้พามาดูบ้านแปลงถ้ำรงค์ ก็ มีการต่อครัวเพิ่มเติมนะครับ เพื่อว่าให้ใช้งานได้จริง บรรยากาศด้านหน้าครับ จั่วสวยเลยและเดี๋ยวมีระเบียงเข้ามานะครับ นี่คือด้านหน้าและก็ด้านข้างครับ ยาวไปข้างหลังเลย นี่ครับนี่เลียบถนนในโครงการครับ ส่วนครัวนะครับทำเพิ่มมาด้านหลังเพื่อให้ใช้งานได้จริง ห้องโถง ห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ บรรยากาศภายในครับ กว้างขวางขนาดห้องโถงสี่คูณสี่ หลังคาก็เดี๋ยวรอตี ฝ้าตีอีกทีหนึ่งครับนี่คือโครงสร้างหลังคา สวยเลยนะครับ แล้วก็ผนังก็ บุไปแล้ว ในบรรยากาศของห้องสี่คูณสี่และก็ห้องน้ำ นะครับ นี่คือบรรยากาศของห้องโถง หรือห้องน้ำครับ ก่อนที่จะวางสุขภัณฑ์ก่อนที่จะฉาบนะครับ โล่งๆโปร่งๆปลอดภัย นี่คือครัวครับที่ต่อมาขนาดสองเมตร ต่อเชื่อมมาจากเรือนใหญ่ ก็เป็นส่วนตัวนะครับห้องครัวอีกทีหนึ่งมีประตู กั้นระหว่างครัวหลังบ้านกับในห้องโถง เพื่อติดแอร์จะได้ ไม่รบกวนกับในครัวนะครับ บรรยากาศโครงสร้างครัว บรรยากาศโดยรอบครับก็เพื่อนบ้านก็สร้างบ้านกันแล้วครับกำลังจะเป็นชุมชนใหญ่ ในซอย นี้นะครับ ก็ขนาดห้าสิบตารางวาราคา หกแสนสอง ครับ จ่ายสัก สี่แสนสอง ก็โอนโฉนดไปให้ได้เลยครับ เป็นชุมชนวังตะโก ดอนตะโกครับก่อนถึง ห่างจากเพชรเกษมตัวนี้ครับประมาณสักกิโลครึ่งได้นะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้สวัสดีครับ